สวัสดีนะครับ เปิดตัวคู่รักคนในวงการ อีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนยกให้เป็นคู่รักตัวอย่างที่น่าอิจฉาระหว่างหน่อยบุษกร วงศ์พัวพันธ์และเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่อยู่บ่อย ครั้ง แม้ว่าปัจจุบัน ลูกๆโตเป็นหนุ่มแล้ว แม้กระทั่งทางด้านฮาน่าล่าสุดเผยถึงเรื่องชีวิตที่หลายคนอิจฉาถามว่าเราอิจฉาตัวเองบ้างไหม ลูกก็ดีสามีก็ดี เจ้าตัวเผย หลายๆคนก็น่าอิจฉาเหมือนกัน พี่หน่อยน่าอิจฉา พี่เคนก็เลี้ยงลูก ดูลูกแทนภรรยาไปเที่ยวไหนก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ